สวัสดีมิตรรักธนาภาทุกๆท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันในรูปแบบของคลิปนานเลย หวังว่าทุกๆท่านจะสบายดีกันนะครับผม พอดีช่วงนี้ผมได้มีโอกาสศึกษาหนังสือเล่มนี้ครับ กินบ้างอดบ้างสุขภาพดีไม่มีป่วย ของอาจารย์คุณหมอป๊อปนะครับผมเจ้าของเพจ Diet Doctor Thailand นะครับผมคือผมว่าเป็นหนังสือที่ ดีมากๆ ก็คือเป็นหนังสือที่ทำให้เข้าใจเกี่ยวกับพวกแบบเหมือนระบบการเผาผลาญพลังงาน หรือว่าแบบ การรูปแบบของการทานอาหารที่นำไปสู่โรคหรือทำให้สุขภาพดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือความสำคัญที่ผมพอจะจับใจความจากหนังสือเล่มนี้มาแบ่งปันนะครับผมคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือความสำคัญเลยก็คือเหมือนรูปแบบการทานอาหารของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยบรรพบุรุษมาเยอะเลยนะครับผมคือทุกวันนี้เราทานแป้งกันเยอะขึ้นนะครับผมทานคาร์โบไฮเดรตหรือทานแป้งเนี่ยเยอะขึ้น เวลาที่ย่อยแป้งแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลเนี่ยโอเคแหละก็คือเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเลยเพียงแต่ว่าคือเราบริโภคกันค่อนข้างเยอะคือเวลาที่น้ำตาลที่สูงเกินเนี่ยจะจริงๆแล้วก็จะตามมาด้วย ภาวะผิดปกติของร่างกายหลายอย่างนะครับผมเท้าความนิดนึงก็คือตรงที่ว่าน้ำตาลเนี่ยเวลาที่เราทานน้ำตาลเข้าไปนะครับผมก็เวลาที่ดูดซึมเข้ากระแสเลือดเนี่ยร่างกายจะมีกลไกในการทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยลดระดับลงเพราะว่าถ้าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะมีผลข้างเคียงหลายอย่างเลยอยากให้นึกถึงกล้วยเชื่อมนะครับผมคือเวลาที่น้ำตาลสูงเนี่ยมันจะมีความไปเคลือบพวกแบบอวัยวะต่างๆอะไรเงี้ยคือถ้าน้ำตาลสูงในหลอดเลือดเนี่ยทำให้หลอดเลือดหนืดการไหลเวียนไม่ดี หลอดเลือดข้นอะไรเงี้ยผมเซลล์ต่างๆก็ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับผมร่างกายเลยก็ตับอ่อนเนี่ย ก็เลยทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อว่าอินซูลินนะครับผมอินซูลินเนี่ยเขาจะไปไล่จับน้ำตาลในหลอดเลือดเนี่ยเอาไปแจกจ่ายให้กับเซลล์ต่างๆเพื่อใช้เป็นพลังงานนะครับผมความสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะอยากให้รู้จักคำว่าอินซูลินอินซูลินเนี่ยหลักๆเลยเขาทำหน้าที่ก็คือเขาจะพาน้ำตาลเนี่ยไปแจกจ่ายถูกไหมฮะก็คือว่าแจกจ่ายไปเพื่อใช้เป็นพลังงานแต่ถ้าพุทพอเหลือจากการใช้งานปุ๊บเขาจะเก็บสะสมในรูปแบบของไขมันนะครับผมก็เลยอยากให้จำว่าอินซูลินเนี่ยเป็นตัวที่สะสมไขมันนะครับผมคือถ้าตราบใดที่มีอินซูลินออกมาคือเวลาที่มีน้ำตาลเข้าไปอินซูลินจะออกมาก็จะมีการสะสมไขมันได้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าภาวะใดที่อินซูลินลดต่ำลงก็จะเป็นตรงข้ามฮะก็คือร่างกายเราแสดงว่าช่วงนั้นไม่ค่อยมีน้ำตาลแล้วนะครับผมพลังงานถ้าเกิดสมมติว่าแหล่งพลังงานในร่างกายที่เก็บสะสมไว้น้อยลงเนี่ยเขาก็จะไปเผาไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานแทนความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือว่าอยากให้รู้ว่าถ้าน้ำตาลเข้าไปอินซูลินมา เก็บไขมันถ้าสมมติว่าน้ำตาลลดลงครับผมอินซูลินลดลงร่างกายเราจะเผาไขมันออกมานะครับผมความสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่ น้ำตาลสูงมากๆสูงนานๆอินซูลินเขาสูงนานๆเนี่ยเขาจะมีการสะสมไขมันเยอะเลยนะครับผมมันก็จะตามมาด้วยโรคหลายๆโรคเลยครับผม ไขมันพอกตับอะไรเงี้ยโรคเบาหวานได้เพราะว่าเหมือนแบบไขมันไปเกาะตับอ่อนตับอ่อนสร้างอินซูลินได้ไม่ค่อยดีทำงานได้ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับผมก็ น้ำตาลก็สูงเกินก็เป็นเบาหวานนะครับผมหลอดเลือด หนืดเหนียวอะไรเงี้ยครับความดันก็ขึ้นได้แล้วก็อินซูลินที่สูง ดื้ออินซูลินเนี่ยก็เลยจะเกิดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นก็ไขมันโลหิตสูงอีกอะไรเงี้ยฮะไขมันตามหน้าท้องสูงไปเบ็ดเสร็จแล้วก็คือว่าความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าน้ำตาลที่สูงอินซูลินจะสูงแล้วมันจะสะสมไขมันเพิ่มก็เลยจริงๆก็เลยมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากจะมาแชร์ในเรื่องของว่าถ้าสมมติว่าเราบริโภคน้ำตาลนะครับผมอยากให้นึกถึง5สิ่งนี้ครับผมก็คือตามคำว่าน้ำตาลเลยครับผมน้ำตาลก็คือ sugar นะครับผมคือถ้าสมมติว่าท่านที่ยังไม่ป่วยเนี่ยก็คืออยากให้เวลาที่ทานน้ำตาลเข้าไปอยากให้นึกถึง5อย่างนี้1ก็คือตัว S นะครับผม S ก็คือว่าอยากให้แบบ slow ครับผมก็คืออยากให้น้ำตาลแบบ ดูดซึมแบบช้าๆก็คือถ้าสมมติว่า ก็คือถ้าสมมติจะทานน้ำหวานหรือทานน้ำอัดลมหรืออะไรที่แบบดูดซึมเร็วโดยท้องว่างเนี่ยอยากให้แบบมีอะไรไป รองท้องสักหน่อยนึงเพื่อที่ว่าให้การดูดซึมช้าหน่อยนะครับผม แล้วดูดซึมช้าเนี่ยอินซูลินเขาไม่ชูดไม่อะไรเงี้ยมันจะทำให้ค่อนข้างสมดุลกว่านะครับผมครับผมถัดมาก็คือตัว U นะครับผมก็คือตัว U ก็คือเวลาที่ทานแล้วเนี่ยไม่อยากให้นั่งนิ่งๆนะครับผมคือน้ำตาลคือพลังงานเพราะจริงๆแล้วก็คืออยากให้ใช้พลังงานนะครับผมอาจจะเช่นแบบจะเดินเดินย่อยสัก5นาที10นาทีนะครับผมแต่ไม่ต้องถึงกับออกกำลังกายหนักก็ได้นะฮะแต่ว่าเดินเพื่อที่ว่าแกว่งแขนแกว่งขาเดินอะไรออกกำลังกายสักหน่อยนึงเพื่อที่ให้แจกจ่ายพวกนี้ไปใช้เป็นพลังงานคือถ้าพลังงานใช้หมดหรือใกล้เคียงหมดก็จะไม่เก็บสะสมเป็นไขมันเยอะนะครับผมถัดมาก็คือตัว G G ก็คือ Gap นะครับผม GAP Gap ก็คือเหมือนกับว่าอยากให้มีช่วงเว้นการทานเพื่อที่ว่าให้ระดับอินซูลินเนี่ยมันมีการลดต่ำลงคือพอน้ำตาลพอมี gap ในการทานก็คือพักการทานบ้างนะครับผมพอพักการทานบ้างปุ๊บ น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงอินซูลินลดลงปุ๊บร่างกายจะสลับโหมดมาใช้เป็นไขมันในการใช้เป็นพลังงานแทนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้มันก็จะสมดุลในเรื่องของการเก็บการสะสมแล้วก็เผาผลาญออกร่างกายก็จะน้ำหนักไม่ขึ้นแล้วก็โรคต่างๆก็จะไม่ค่อยมานะครับผมการทานถี่ๆบ่อยๆกับการรวบมาทานเป็นมื้อๆเนี่ยผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะครับผมจริงๆอยากให้ทานแบบเหมือนทานเป็นมื้อไปเลยเพื่อที่ว่าให้โอเคแหละมันก็มีการดูดซึมมีการย่อยอะไรปกติอินซูลินก็มาปกติแต่ว่าถ้ามีช่วงเว้นเนี่ยพอช่วงเว้นปุ๊บอินซูลินก็ได้มีช่วงลดลงนะฮะเวลาที่ลดลงปุ๊บร่างกายเราจะเอาไขมันมาใช้แทนเงี้ยผม ก็เลยเหมือนกับว่าการทานบ่อยๆกับทานแบบเป็น ทานเป็นมื้อๆเนี่ยทานเป็นมื้อๆดีกว่านะครับผมหรือสมมติว่าจะทานจุกจิกได้แต่ว่าก็คือ คาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งเนี่ยอยากให้ทานลวกมาเป็นมื้อเดียวนะครับผมแล้วก็มื้ออื่นก็ทานเป็นโปรตีนแทนทานเป็นแบบพวกเนื้อสัตว์แทนแล้วก็ทานเป็นพวกไขมันเงี้ยก็ทานได้นะครับผมเพราะว่าคือโปรตีนกับคือไขมันเนี่ยไม่กระตุ้นอินซูลินเลยสามารถทานได้แต่ก็อยากให้ทานแบบเป็นไขมันดีนะครับผมก็แล้วก็โปรตีนเนี่ยก็คือทานได้โปรตีนจริงแล้วแนะนำให้ทานทั้งจากพืชและจากสัตว์นะครับผมเพราะว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะมีวิตามินบางตัวที่ในพืชไม่มีนะครับผมก็เลยอยากให้จริงๆอยากให้ทานทั้ง2แหล่งเลยแต่โอเคคือถ้าพวกที่หลายๆท่านที่เป็นวีแกนหรือว่าเป็นแบบเป็นมังสวิรัติเป็นเจเนี่ยก็เอาที่สะดวกนะครับผมก็คือถ้า วิตามินบางตัวอย่างเช่น B12 เลยที่ไม่มีในโปรตีน ในพืชเนี่ยครับผมก็อาจจะทานเป็นวิตามินเสริมแทนก็ได้ นะครับผมถัดมาก็คือตัว A ก็คือว่าเวลาที่เราทานน้ำตาลเข้าไปเนี่ยคือจะทำให้เราน้ำตาลเนี่ยทำให้เลือดเรามีความเป็นกรดนิดนึงนะครับผม A ก็คือ Air ก็คืออยากให้นึกถึง Air ก็คืออยากให้นึกถึงแบบ หายใจเข้า ออก อย่างเงี้ยฮะเข้าลึกออกยาวนะครับผมเพื่อที่ว่าให้ออกซิเจนเนี่ยไปช่วยในการเผาน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ให้การ ออกยาวๆเนี่ยเป็นการระบายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งทำให้ความเป็นกรดในร่างกายเราน้อยลงนะครับผมก็จะช่วยปรับสมดุลเรื่องของค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในเลือดด้วยคือถ้า pH ร่างกายเรามีความเป็นกรดสูงเนี่ยภูมิต้านทานจะต่ำลงนะครับผมการเกิดโรคจะง่ายอะไรเงี้ยผมแต่ถ้าพูดว่า pH เป็นกลางหมายถึงว่า pH เป็นด่างนิดๆในภาวะปกติของร่างกายคือ 7.4 เนี่ยเป็นด่างนิดๆเนี่ยจะทำให้เหมือน พวกแบบเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีความเจ็บป่วยของเราจะค่อนข้างน้อยโรคเรื้อรังโรคมะเร็งโรคอะไรเงี้ยก็จะเกิดน้อยด้วยนะครับผมครับผมถัดมาก็คือตัวสุดท้ายคือตัว R R ก็คือ rest นะครับผม rest เนี่ยก็คือเหมือนกับอยากให้เราพักนะครับผมคือการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยก็คือว่าจะทำให้เหมือนถ้าเราพักผ่อนนอนหลับได้เพียงพอนะครับผมก็จะทำให้ฮอร์โมนสมดุล ไม่หิวง่ายนะครับผมไม่หิวง่ายก็จะไม่ค่อยทานจุกจิกนะครับผมแล้วก็ช่วงที่พักเนี่ยก็จะมีช่วงที่เหมือนกับว่า อวัยวะภายในทั้งหลายเนี่ยได้มีการฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองนะครับผมก็จะทำให้เหมือนสุขภาพเราดีนะครับผมอันนี้ในกรณีที่ยังไม่ป่วยเนาะก็คือจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือ slow แล้วก็ use แล้วก็ gap ใช่ไหมฮะแล้วก็ Air แล้วก็ rest นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าหลายๆท่านที่มีญาติพี่น้องหรือมีใครที่ป่วยแล้วเช่นเป็นเบาหวานหรือความดันเนี่ยอยากให้เปลี่ยนตัว S เนี่ยจาก slow เป็น strict นะครับผม strict ก็คือหมายความว่าก็คือเข้มงวดกับการทานน้ำตาลหน่อยถ้าเป็นไปได้เลยจริงๆคืออยากให้แบบทานน้ำตาลให้น้อยที่สุดเลยนะครับผมน้อยที่สุดเลยคือถ้าน้ำตาลน้อยที่สุดเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่าร่างกายจะขาดพลังงานนะครับเพราะร่างกายเราสามารถใช้พลังงานจากไขมันได้ ครับผม <laughs> คือร่างกายเราฉลาดแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดน้ำตาลเพราะร่างกายเราก็สามารถสร้างน้ำตาลเองได้ด้วยเช่นกันเพราะจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดหลายท่านที่ป่วยแล้วอยากให้ strict เลยครับก็คือเหมือนกับว่าอาจจะทานคือทานให้น้อยที่สุดนะครับผมก็จะทำให้เป็นผลดีกับโรคและเวลาที่ทานน้อยเนี่ยอินซูลินต่ำปุ๊บตับอ่อนได้มีการฟื้นฟูร่างกายตัวเองเนี่ยบางทีเบาหวานอาจจะหายได้นะฮะความดันอะไรเงี้ยอาจจะดีขึ้นแล้วก็ไขมันอาจจะลดลงได้เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ตัว R ตัวสุดท้ายที่ rest เนี่ยจริงๆก็คืออยากให้ทำแบบเหมือน IF นะครับผมหรือ intermittent fasting นะครับผมคือการ fasting เนี่ยมันทำให้ร่างกายเรามีกระบวนการที่เขาเรียกว่า autophagy นะครับผมก็คือเป็นการแบบเหมือน recycle cell ก็คือเหมือนกับว่าให้เซลล์ทุกอย่างกลับมาทำงานได้สมดุลขึ้นนะครับผมแล้วก็จะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้นะครับผม ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ <laughs> อยากจะนำมาฝากกันนะครับผมเบาหวานหายได้ไขมันหายได้ความดันหายได้นะครับผมแล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆที่ไม่ใช่โรคติดต่อติดเชื้อครับผมก็ดีขึ้นได้ด้วยการที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทานอาหารนะครับผมทานโปรตีนให้มากขึ้นคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงไขมันที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยทานได้นะครับผมแต่ไขมันแปรรูปก็ไม่ค่อยอยากให้ทานเยอะ นะครับผม ก็ <laughs> เผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมก็เลยอยากจะนำมาแชร์มาแบ่งปันครับผม รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมมีความสุขมากๆกันทุกๆคนนะครับผมมีอะไรดีๆก็อยากจะนำมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับผม ขอบคุณครับ